เตือนวิธีลดน้ำหนักสุดฮิตการอดอาหารแบบ ไอ เอฟ อาจส่งผลกระทบเส้นผม ผมร่วงผมบาง ไม่ขึ้นใหม่ รูขุมขนถูกทำลายการควบคุมน้ำหนักถือเป็นเรื่องที่ดีต่อสุขภาพนะคะ แต่การใช้วิธีการลดน้ำหนักแต่ละวิธีก็ต้องทราบถึงข้อดีข้อเสีย เพื่อให้ได้ผลดีต่อสุขภาพจริงๆ ไอ เอฟ ถือเป็นวิธียอดนิยม อีกหนึ่งวิธี แต่งานวิจัยชี้ว่าอาจมีผลกระทบบางอย่างต่อสุขภาพค่ะซึ่งข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวที่ดร.อนันต์จงแก้ววัฒนา นักไวรัสวิทยา ผู้อำนวยการกลุ่มวิจัยนวัตกรรมสุขภาพสัตว์ และการจัดการศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติ ได้หยิบยกงานวิจัยเกี่ยวกับการทำ ไอ เอฟ มาอธิบายถึงผลกระทบที่อาจจะเกิดต่อการเจริญเติบโตของเส้นผม โดยระบุว่างานวิจัยในวารสารเซลล์ที่เพิ่งออกมานี้เป็นของทีมวิจัยในประเทศจีน ได้ค้นพบว่าการอดอาหารแบบเป็นช่วง Intermittent Fasting หรือ ไอ เอฟ ที่กำลังเป็นที่นิยมในการควบคุมน้ำหนักนั้น อาจส่งผลเสียต่อการเจริญเติบโตของเส้นผม และทำให้ผมร่วงได้ทีมวิจัยพบว่าการอดอาหารแบบ สิบหกทับแปด กินอาหาร แปด ชั่วโมง อดอาหาร สิบหก ชั่วโมง และการอดอาหารแบบวันเว้นวัน อาจส่งผลให้การเจริญเติบโตของเส้นผมช้าลงอย่างมีนัยสำคัญ สาเหตุเกิดจากการที่เซลล์ต้นกำเนิดของรูขุมขน ที่กำลังทำงานอยู่ถูกทำลาย ในการศึกษากับหนูทดลอง ทีมวิจัยได้ทำการทดสอบผลของการอดอาหารแบบเป็นช่วงสองรูปแบบ ที่เป็นที่นิยมในปัจจุบันได้แก่จำกัดการกินอาหารให้อยู่ในช่วงเวลา แปด ชั่วโมง และอดอาหาร สิบหก ชั่วโมง และการอดอาหารแบบวันเว้นวัน โดยเริ่มการทดลองกับหนูอายุ หกสิบ วัน ในช่วงที่ขนกำลังขึ้นอยู่ในระยะพัก และทำการโกนขนเพื่อดูการเจริญเติบโตของขนใหม่ ผลการทดลองพบว่าในขณะที่หนูกลุ่มควบคุมที่กินอาหารปกติมีการงอกของขนใหม่ภายในเวลาประมาณ ยี่สิบ วันหนูที่ได้รับการอดอาหารทั้งสองรูปแบบกลับมีการงอกของขนช้าลงอย่างเห็นได้ชัด แม้เวลาผ่านไป เก้าสิบหก วัน ขนก็ยังงอกไม่เต็มที่ เมื่อนักวิจัยศึกษาลึกลงไปในระดับเซลล์พบว่าสาเหตุมาจากการที่เซลล์ต้นกำเนิดของรูขุมขนที่ถูกกระตุ้นให้ทำงาน เกิดการตายแบบอะพอพโทซิสโดยเฉพาะในช่วงที่มีการอดอาหาร ทีมวิจัยได้ค้นพบกลไกที่น่าสนใจว่าในช่วงที่ร่างกายอดอาหาร ต่อมหมวกไตจะหลั่งฮอร์โมนที่ไปกระตุ้นเซลล์ไขมันที่อยู่ใต้ผิวหนัง ให้ปล่อยกรดไขมันอิสระออกมา กระบวนการนี้เป็นการสื่อสารระหว่างอวัยวะที่เกิดขึ้นเพื่อตอบสนองต่อภาวะขาดอาหาร เมื่อกรดไขมันอิสระเหล่านี้ถูกนำไปใช้โดยเซลล์ต้นกำเนิดของรูขุมขน จะส่งผลให้เกิดการสร้างอนุมูลอิสระในปริมาณมาก การที่อนุมูลอิสระสะสมในระดับสูงนี้ทำให้เกิดความเครียดออกซิเดชัน ภายในเซลล์ต้นกำเนิด ส่งผลให้เซลล์เกิดความเสียหาย และนำไปสู่การตายในที่สุด และที่น่าสนใจคือผลกระทบนี้เกิดขึ้นเฉพาะกับเซลล์ต้นกำเนิดที่ active เท่านั้น ในขณะที่เซลล์ต้นกำเนิดที่อยู่ในภาวะพักไม่ได้รับผลกระทบ นอกจากนี้การทดลองยังแสดงให้เห็นว่าผลกระทบนี้ไม่ได้เกิดจากการทดลองของแคลอรี่ที่ได้รับ เพราะหนูทดลองสามารถปรับตัวโดยการกินอาหารมากขึ้น ในช่วงเวลาที่สามารถกินได้ แต่เกิดจากระยะเวลาการอดอาหารที่ยาวนานเกินไป ซึ่งกระตุ้นให้เกิดการสื่อสารระหว่างอวัยวะดังกล่าว ในการศึกษาทางคลินิกกับมนุษย์ นักวิจัยได้ทำการทดลองแบบสุ่มกับอาสาสมัคร สี่สิบเก้า คน โดยแบ่งเป็นกลุ่มที่ทำ ไอ เอฟ แบบ สิบแปดทับหก กลุ่มที่จำกัดแคลอรี่ และกลุ่มควบคุม ผลการทดลองพบว่ากลุ่มที่ทำ ไอ เอฟ มีการเจริญเติบโตของเส้นผมช้าลงถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับกลุ่มควบคุม อย่างไรก็ตามทีมวิจัยได้ค้นพบวิธีป้องกันผลข้างเคียงนี้ด้วย โดยการเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระให้กับเซลล์ต้นกำเนิดของรูขุมขน ในการทดลองกับหนู การทาวิตามินอีที่หนังศีรษะ หรือการเพิ่มการแสดงออกของยีนที่ผลิตเอนไซม์ด้านอนุมูลอิสระ สามารถป้องกันการตายของเซลล์และช่วยให้ผมเจริญเติบโตได้ตามปกติ ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ